กูรูเลขเด็ดสวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะ แนวทางหวยลาวพัฒนาวันนี้จะมีเลขเด็ดอะไร ไปติดตามรับชมกันเลยค่ะแนวทางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขเด่นวันนี้ หก แปด ตัวเจาะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง แปด สาม แปด หก สาม หก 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 แปด หก เก้า เจ็ด เก้า และ แปด เก้า ชุดสามตัว หก สาม แปด แปด หก แปด ศูนย์ หก หก แปด เจ็ด เก้า และ หก แปด เก้า เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของทางช่อง กูรูเลขเด็ดนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยนะคะ